สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่องแสงทองพารวยนะคะเนาะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดป่าบ้านพะนาวนะคะเนาะ วันนี้พาพี่น้องเอฟซีมาติดตามขอโชคลาภกับอาจารย์แมวเนาะค่ะ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรารอลุ้นไปด้วยกันเนาะค่ะ ว่าโค้งสุดท้ายอาจารย์แมวเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามมาเลยค่ะ ฝากพี่น้องเอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนละหนึ่งไลค์สองไลค์นะคะเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา 2567 นะคะ แมวเดินทางมาถึงแล้วนะคะ รอลุ้นนะคะเนาะ อาจารย์แมวมาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะคะเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง
เอาโตเจ๋งๆ ให้เพิ่นเด้อ
โอ้
โค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายกับอาจารย์แมวที่ศาลปู่ขาวนะคะ
เด้อ ถามเพิ่นเบิ่งกัน ลาวบอกเพิ่นแน่ ลาวมื้อใดลาว
เพิ่นบอกบ่าวศักดิ์ตั้งแต่เขามา
แม่นบ่
ลาวอะ วันนี้ลาวได้อะไร เลขมันบ่าวศักดิ์
050 บอก
ผู้ใดว่าบ่ทันก็ได้บ่าวศักดิ์ผู้เดียวเท่านั้นตัว ตัวใด
บอกบ่าวศักดิ์แล้วว่าติ
เพิ่นให้บ่าวศักดิ์ตั้งแต่เพิ่นมาอ้ายยัง
ไก่บ่าวศักดิ์ บ่าวศักดิ์ได้ผู้เดียว
มาตั้งหลายคนยังอยู่ว่าให้แต่บ่าวศักดิ์ว่า
เนาะ ให้ผู้เดียวบ่
คนมาที่หลังเฮ็ดจังได๋สิได้ปู่บัดนี้
โอ้ย
โอ้ย จะเป็นคนที่ได้เป็นตาปวดแท้เนาะปู่เนาะ
ให้ไปถืกก็บ่ได้ คันว่าถืกก็บ่ได้ เห็นบ่ ลูกศิษย์ลูกหามันโทรมาอยู่บ่เซาเทื่อ
ลูกศิษย์ลูกหาให้ไหน
พุ่น ทั้งตั้งกูพุ่น มื้อหั้นน่ะโทรมาสามสี่รอบ
ว่าทำไมมือบ่เจ็บ เจ็บอยู่นะ โอ้ย มาทางไหนล่ะ
มาดีมาหลาย
เป็นมาดีตัว
แม่น มาดี
เพิ่นมาเป็นลูกช้างลูกม้าก็สิดีตัว
ครับ
อัญเชิญ ขอนิมนต์ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ข้าเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี พร้อมเทิงเจ้าวัดเจ้าวา หรือว่าเจ้าป่าเจ้าดง บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงปู่ขาวแปดศอกก็ดี หรือว่าองค์ดำก็ดี ที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือบ่ได้มารบมากวนเด้ คือได้ห่างเหินกันไป ก็สองงวดสามงวดซ้อนๆ เนาะ พอก็คงสิฮู้แก่โตเจ้าของว่าผู้ข้าก็มีสิ่งที่จำเป็น บ่สบายในอกในใจ ทีนี้ผู้ข้าก็ได้ห่างเหินไป บ่หลายมื้อก็จั่งได้ออกมาเยี่ยมยามถามข่าว ก็บ่ได้ถิ่มได้ปะเด้ ก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่า มื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อดิบมื้อดี ได้นัดกับลูกกับหลาน กับยูทูบเพิ่นหลายๆ ช่องมานำกัน มื้อนี้ก็คือสิผู้ข้าเองก็สิได้มาฮอดมาถึง ได้จัดได้แต่งให้ก็คือมันก็ฟ้าวๆ เนาะ ถ้าหากว่าสิ่งใดที่มันยังขาดยังเขินอยู่ ก็จะถือโทษโกรธเคืองลูกเต้าเหล่าหลานเด้อ เพราะว่ามันไปค่ำๆ ไปตลาดตะลี เพราะว่าแม่ค้าเขาก็ได้เก็บร้านเด้ ก็ยังดีได้ผลหมากรากไม้มาให้ ทีนี้มีน้อยก็ให้กินกันตามน้อยไปซะก่อน ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองได้เฮ็ดหยังมาให้บ่ถืกบ่ควร หรือว่ามันบ่ถืกบ่ต้องก็นะ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา รอกันสักก่อนนะ ขอให้ลูกให้หลานได้กินได้อยาก ให้นำมาบันดลบันดาล ที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็บ่ได้มารบมากวนเด้ อยากมาขอโชคขอชัยนำ เว้ากันซะง่ายๆ อยากมาขอเลขขอเบอร์ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี พร้อมทั้งเจ้าวัดเจ้าวา หรือว่าเจ้าป่าเจ้าดง ผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ป้าลุงสูงต่ำ ละบ่าวละสาวก็ดี ที่นี่มื้อนี้ผู้ข้าเองก็ได้ออกมาฮอดมาถึงนี้ ก็บ่ได้ถิ่มได้ปะกัน มีหยังก็ได้ขออัญเชิญออกมาได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่ามื้อนี้ก็คือผู้ข้าเองก็ได้พาญาติพี่น้องทั้งช่องยูทูบของเพิ่นนี่ล่ะ หลายๆ ช่องพอสมควร ได้มาฮอดมาถึง เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้ปะเด้ บ่ว่าแต่สิเป็นญาติพี่น้องก็ดี บ่ว่าแต่สิเป็นเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อน เพิ่นก็ยังให้กำลังใจอยู่ เพิ่นบ่ได้ถิ่มได้ปะดอกปู่ เพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ มันก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปู่ ได้ผิดได้พลาดไปแน่ ก็บ่มีผู้ใดดอกอยากให้มันผิดมันพลาด อยากให้มันหลุดไป ทีนี้ก็ขอให้มา ครับ ถ้าหากว่ามีหยังก็ให้ติให้เตือนนะ ให้บอกผู้ข้ามา ที่นี่ผู้ข้าเอง สิ่งที่มันเป็นไป มันเป็นเพราะอีหยัง ผู้ข้าเองก็คือได้อดมาหลายพอสมควร ถือว่ากั้นน้ำอกน้ำใจไว้เด้ ผู้ข้าเองก็บ่อยากเว้าอยากจา บ่อยากตอบโต้ผู้ใดเด้ปู่ ผู้ข้าเองก็ว่าที่นี่มันก็ได้ออกพรรสมพรรษาแล้ว คันมาดีก็ให้ดีเด้ปู่ ถ้ามาบ่ดีผู้ข้าเองก็จะได้โต้ตอบกันแน่อยู่เด้อ เพราะว่าออกพรรสมพรรษาแล้ว ที่นี่ผู้ข้าเองก็จั่งได้มาฮอดมาถึง นี่บ่ว่าสิเป็น จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาจับหัวยังเข้ามามีแก่ทองลูกศิษย์ของท่านคุณครูบาอาจารย์ก็ดี ครับ นี่ก็ได้นำเข้ามาเป็นขันธ์ห้าขันธ์แปดนะ ดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบคารวะแก่อาจารย์ก็ดีนะ ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ก็ดี จงขอนิมนต์ท่านลงมาจับหัวยังเข้ามามีแก่ทองลูกศิษย์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี จงขอนิมนต์ ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไป จงขออัญเชิญ ขอนิมนต์ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง ก็บ่เป็นหยัง ที่มีความหวังดี ผู้ข้าเองก็อยากให้ติให้เตียนนั่นล่ะปู่ ว่าก็มีอยู่ดอกคนที่บ่หวังดี ผู้ข้าเองก็บ่ได้คิดอีหยัง บ่ได้ไปโต้ตอบเขา เขาสิว่าเฮาบ่ดีก็ซ่างเขาปู่ เขาสิว่าเฮาบ้าก็ซ่างเขา ขอให้ตะปู่บันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงปอ บ่ว่าสิมามื้อนี้ผู้ข้าเองก็อยากมาขอนำ ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไป หรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดี ผู้ข้าเองก็คือขอโทษขออภัย ขออโหสิให้แก่ผู้ข้า จั่งใดละบุญทานก็แห่งกาหลายได้ปู่ ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ไปกินไปใช้ ได้ไปสร้างน้ำทำบุญได้ปู่ ซอยเพิ่นให้เพิ่นได้ให้เพิ่นดี ผู้ใดเพิ่นสิว่าจั่งใดก็เรื่องของเขาปู่ บ่ต้องไปถือโทษโกรธเคือง คือว่าเฮาทำด้วยความดีเด้ปู่ ผู้ข้าเองก็บ่ได้หาเข้าคกเข้าห่อดอก ผู้ข้าเฮ็ดลงไป ก็อยากให้ทางวัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองเด้ปู่ บ่มีปานใดก็จั่งได้ดิ้นรนหามาให้ เฮ็ดมาให้ บ่ว่าสิเป็นมื้อนี้ล่ะก็คืออยากช้าแหน่พอสมควรปู่ ได้เว้ากันไว้กับทางญาติพี่น้องก็บอกว่าสิมาพุ้นล่ะตั้งแต่ 5 โมง ทีนี้ผู้ข้าเองก็ได้ไปฮอดตลาด ก็ได้ไปเลาะหาซื้อผลหมากรากไม้ เพื่อสิมาฮอดมาถึง มันก็เลยค่ำไปจักหน่อย มื้อนี้ถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ดีๆ จงมาบันดลบันดาลมาปรากฏขึ้นให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อยากขอโชคขอชัย เว้ากันซะแบบง่ายๆ แบบเปิดๆ เนาะ คือขอเลขขอเบอร์ ที่มามื้อนี้ก็คือบ่ได้ขออีหยังนำมากมายเลยปู่ คือขอสามโตบนสองโตล่าง ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา ลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว ก็คือต้องสิหายกัน
หายตัว หายตัว มาดีก็มี มาบ่ดีก็ดี
ดีก็ซ่างมันติ มาดีตัว แม่นบ่
มาดีหลาย ผู้มาบ่ดีหลายคน
มาดีก็หลาย ผู้มันบ่หวังดีก็ซ่างเขา ก็ไปจงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามา นำสู่ในดวงจิตและดวงใจโยมพระพุทธสัมมาสัมพุทโธ จงอัญเชิญ ที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คืออยากมาขอเยี่ยมยามถามข่าว อยากมาขอโชคขอชัย ขอ ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองได้เฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ควร ก็ขอให้ติให้เตือนเด้อปู่ ผู้ข้าเองก็ขอโทษขออภัย มามื้อนี้ก็คือขอให้มันเป็นจริง เบิ่งให้มันดีๆ เบิ่งให้มันคักๆ ซะก่อน ให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ ให้เพิ่นได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเด้อปู่เด้อ ให้ดูแลลูกเต้าเหล่าหลานบ้านเจ้าของ บ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมทั้งเอฟซีหลายหม่องหลายบ่อน ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือว่าต่างบ้านต่างตำบล ถือว่าเพิ่นบ่ได้มาฮอดมาถึง เพิ่นก็ยังมีกำลังแรงใจซอยมาอยู่ในปู่ มาดูแลหม่องอยู่หม่องเซา บ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมทั้งผลหมากรากไม้ก็ดี ผู้ข้าเองขอโทษขออภัย ขออโหสิให้แก่ผู้ข้าหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ที่ผู้ข้าบ่ได้ออกมา สิว่าจั่งใดผู้ข้าเองก็ยอมรับ คือว่าผู้ข้าเองก็ได้เป็นทุกข์บักอย่างคักได้พ่อ ทีนี้ผู้ข้าเองก็ตั้งสองสามงวดที่ผ่านมา ก็บ่ได้ออกมาอีหลี สิว่าจั่งใดผู้ข้าเองก็ยอม ขอโทษขออภัย ขออโหสิให้แก่ผู้ข้า ข้าพเจ้าขอนิมนต์ให้ท่านลงมาบริยานสอดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับ จงขอนิมนต์ท่าน เอาอย่าง
ยาสูบ ยาสูบไปเตรียมมาบ่
เตรียมมาอยู่ เตรียมมาอยู่ ปู่ขาวลงแล้วนะคะ สูบยา
เสยะ จิตตังสาธนัง เอ อาโตโอย เอ ขอให้มันจริงเป็นจริงอีพ่อ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นผู้ใดสิมาบ่หวังดี ผู้ข้าเองก็ฮู้พ่อ แต่ว่าพ่อก็บ่ต้องบอกต้องเว้านะ มีหยังก็ให้เก็บไว้ในอกในใจ ผู้ข้าฮู้หมดว่าผู้ใดมาดีมาชั่ว ผู้ข้าเองก็บ่ได้ว่าอวดเก่งพ่อ บ่ว่าแต่หม่องนี้เด้ ยิ่งกว่านี้ผู้ข้าก็เคยผ่าน ในถ้ำในเหวก็เคยไปมาปู่ ที่นี่ผู้ข้าเองก็คือบ่อยากโต้ตอบแนวใด เพราะว่าเฮาทำด้วยความดี ที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็หวังอยากให้ญาติพี่น้องได้พ่อ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา เบิ่งให้มันคักๆ ซะก่อน ลูกเต้าเหล่าหลานงวดสิฮอดสิถึง บุญทานก็แฮงกะหลาย ขอให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยเด้อพ่อ เบิ่งให้มันคักๆ ซะก่อน บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกก็ดี จงบันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่งอีพ่อ
อยากสูบคือกันบ่ปู่ ทางนี้ปู่ดำบ่ ออกไกลๆ แล้วมันควรเพิ่นสูบเทื่อละสามม้วนเนาะ
จิตตังสาธนัง ข้าจงสิทธิ์หมดอัน ข้าบอกเป็น ว่าข้าพเจ้าจะขอ ข้าเรียกยันและสังวรที่เราจงบันดาลในประตูทวารมโนทวารนะชาเท เอาเบิ่งให้มันคักๆ ใส่บ่อนนี้พ่อ ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา บริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง จงขอนิมนต์ท่าน ก็บ่เป็นหยัง แม่นบ่บอกบ่เตือน ผู้ข้าเองก็พอสิฮู้แจ้งเป็นจริงอยู่อีพ่อ ว่าผู้ใดสิมาแบบใด ผู้ใดสิมาหวังดีหรือบ่มาหวังดี ก็บ่เป็นหยังดอกปู่ ผู้ข้าเองก็คือทำด้วยความดี ขอให้บุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงบันดลบันดาล จงซ่อยเหลือผู้ข้า ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง
สาม ดูมือนะคะ ดูมือนะคะ ดูมือเด้อ
3 6
36
36
364
ดูมือเด้อค่ะ ดูมือ
364 นะคะ
364 นะคะ 364
3 นะคะ 3 6 4 ข้างบนนะคะ บน ปู่บอกแล้วนะคะ 364 บนค่ะ
ทีนี้ยังสองตัวล่างอีกพ่อ ขอให้บอกผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงมาเบิ่ง ทีนี้ผู้ข้าเองก็คือขอนำหลายๆ อีพ่อ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกก็ดี ผู้ข้าเองคือบ่ได้ขออิหยังนำมากมายพ่อ อยากขอโชคขอชัย คือขอสามตัวบนสองตัวล่าง ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
364 บนนะคะ โนล่าง สี่ สองตัวล่าง 41 นะคะ
41
41 ล่างนะคะ 41 ล่าง 41 ล่างค่ะ
41 ล่าง 41 ล่าง วงกลมไว้เลย ว่าเพิ่นบอกเพิ่นวงกลมไว้ 41
ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจของพระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาปริญญาส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง จงขอนิมนต์ท่าน เอาปากกามาไว้ ถาวร ย่านบ่ฮู้แจ้งเป็นจริง
ปากกา จับปากกา
มา บ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมเทิงลูกเต้าเหล่าหลาน หรือว่าญาติพี่น้องก็ดี ยังขาดขาดเขินเขินอยู่ เพิ่นก็ขอความซอยเหลือจากปู่ คือว่าปู่ขาวนี่ล่ะ ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดช สามารถมองเห็นเลขเห็นเบอร์ ว่ามันสิออกตัวใด ตัวใดบ่ออกก็ขอให้อีพ่อบอกเพิ่นมาให้มันชัดๆ เด้ ให้เพิ่นได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อพ่อเด้อ จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาปริยันตัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ท่าน
3 6 4 364 นะคะ
ทีนี้ยังสองตัวล่างมันมีพอ
364
ข้างล่าง 14 นะคะ
ล่าง 14 เด้อ
14 ก็ 24 364 14 กับ 24 นะคะ สองตัวล่าง
เห็นชัดบ่เนาะค่ะ เห็นชัดบ่เนาะ 364 บน 41 ล่าง
ขึ้นมาบังไว้ โอ้
นะ เข้าใจบ่
ใจค่ะ
นี่
4 41 ข้างล่างค่ะ 3 6 4 บน 364 บนนะคะ
ไปบนเด้อลูกเด้อ ขึ้นไปหม่องพ่อเคยบอกเด้อ ขึ้นไปสูงๆ บนลูก ขึ้นไปก็จะหนีไปทางใหม่เด้อ ลงมาหม่องเก่าเด้อลูก ลงมาหม่องเคยได้กินได้อยากเด้อ ขึ้นไปสูงๆ แล้วก็ลงมาลูก
364 บน 41 ล่าง
364 บน 14 แล้วก็ 24 ล่างนะคะ 3 6 364 บน
ย้ำสองรอบสามรอบไปเลยค่ะ จัดให้ค่ะ ทางไกล
ขอให้มันเป็นจริงอีพ่อ ถ้าหากว่างวดนี้เด้อ ลงมาคือเก่าเด้อ เบิ่งให้ดี
24 นะคะ
เอายามาสูบแน่ลูก ยามา ผู้ใดที่ว่าจังใด ก็บ่ต้องไปสนอกสนใจ ที่นี่เพิ่นบอกว่างวดเนี่ย เพิ่นบอกว่าให้หมู่ลูกหมู่เต้า หมู่ลูกหมู่หลานได้กินได้อยากเด้อ บ่ได้ให้หลายโต เลขของพ่อเนี่ยเพิ่นบอกว่ามีแต่บนกับล่างแค่นั้นเอง เล่นง่ายซื้อง่ายลูก เล่นง่ายซื้อง่ายเด้อ
364
พิจารณากันเอา
14 24 เด้อค่ะ 364 14 เมื่อกี้ปู่ดำ
มีเท่าใดก็ให้ซื้อ
เขียน 69
มีเท่าใดก็ให้เฮ็ดไป อย่าสู่ไปเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นเด้อลูกเด้อ
เพิ่นเขียน
มีน้อยก็ซื้อตามน้อยไปซะก่อน งวดที่ฮอดที่ถึงจังคอยเอาใหม่เด้อ ให้เว้ามาเบิ่ง
แคปนะคะ 364 14 กับ 24 เนาะค่ะ แคปนะคะ แคปค่ะ รวยๆ นะคะ
364 14
ตรงอยู่แล้วล่ะ
โอ้
ปู่เพิ่นบอกว่า 364 เด้ เด้อ 364 คือบน
ครับ
นอกเพิ่นบอกว่า 41 นี่เป็นล่างเด้อ
ค่ะ
เพิ่นให้ตัวรองมันมาเด้อ
ค่ะ
ซื้อเอา
24 แม่นบ่
แม่นค่ะ
24 14 กับ 24 เนาะค่ะ 14 กับ 24
ปู่ขาวบอกนะครับ 364 14 แล้วก็ 24 เหม็นควันบ่ปู่
ควรนะ
คืออยากสูบน้ำเพิ่นบ่
สูบน้ำบ่
อยากสูบก็บอกเด้อ
จุดให้แน่
จุดให้แน่เพิ่นว่า
ที่ว่าบ่เอิ้นเพิ่น ที่มามื้อนี้ก็คือได้เอิ้นได้กล่าวหมดทุกองค์ บ่ได้ว่าเอิ้น
อาจารย์แมวทำไมไม่บอกเขาบ้าง ไอ้บอกให้ป้า ไอ้ประเทศนอกนะ
เออ ประเทศนอก
บอกประเทศนอกหน่อย
ที่นี่คือว่า
ปู่อยากสูบน้ำเพิ่น
บอกว่าคือปู่เพิ่นบ่
ไม่เอา ไม่เอา
เพิ่นบ่สนัดทั้งประเทศนอก หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนี่ ปู่เพิ่นบอกเบิ่งให้มันคักๆ เด้ อย่าให้มันผิดมันเพี้ยนเด้อ เบิ่งให้ดีๆ ซั่นบ่ได้กินได้อยากเด้ ลูกเต้าเหล่าหลานยังจะบ่มีเงินมีทองเด้
มันมีแค่นั้นละ มันมีแค่นั้นละ เห็นแค่นี้ บอกแค่นี้นะ
ปู่นี่
รับปู่ดำด้วยข้างหลังคนหนึ่ง
อยู่ในเราอยู่
ชูแน่ ชูแน่ นี่ เจ้าอีกเนาะ แคปค่ะแคป 364 14 กับ 24 นะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ
จ้า
งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2567 นะคะ
ครับ ท่านผู้ชมเนาะนะครับ พิธีการที่อาจารย์แมว
อันนี้พิธีการก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ
กับปู่องค์ดำ
ฝากพี่น้องเอฟซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา พุทธศักราช 2567 นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ